สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะผมก็พาทุกคนนะคะมาชมบรรยากาศริมทะเลกันค่ะ วันนี้นะคะพอนั่งๆไปนะคะ ผมก็นึกได้อืม จริงๆแล้วเรามีอะไรนะคะมาฝากทุกคนด้วยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อคิดสร้างกำลังใจจากทะเลนะคะ จริงๆแล้ววันนี้นะคะ มองทะเลออกไปก็อาจจะดูเหงาๆไปหน่อยนะคะ เพราะอะไรก็ไม่รู้นะคะ อาจจะแบบมีใครสักคนนะคะ แอบเอาความเศร้าความเหงามาทิ้งทะเลหรือเปล่านะคะ ก็เลยทำให้ทะเลดูเหงาๆดูเศร้าๆไปนะคะ จริงๆอยากจะให้ทุกคนมองปัญหานะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าเปรียบแล้วมันก็เหมือนกับเม็ดทรายนะคะ ถึงแม้มันจะเยอะแยะมากมายนะคะ มันก็แค่ ก้อนเล็กๆนิดเดียวนะคะ ทุกคนเนาะ อยากจะให้ทุกคนคิดแบบนี้นะคะ ความสุขความทุกข์นะคะ มันก็เหมือนกับเกลียวคลื่นนะคะ ที่กระทบกับฝั่งนะคะ แล้วก็อุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ มันก็เปรียบเสมือนกับพวกสายลมแสงแดดแล้วก็สายฝนนะคะ อยากให้เรานะคะ ปล่อยให้ฟองคลื่นนะคะ กระทบกับเท้าของเรานะคะ หลับตาแล้วก็นั่งลงกับผืนทรายนะคะ ให้ผืนทรายเป็นที่นั่งรองนั่งของเราไปนะคะ แล้วก็คิดตามนะคะ ตราบใดนะคะ ที่ทะเลมันยังคงมีคลื่นนะคะ ชีวิตของคนเรามันจะราบรื่นตลอดไปก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคนขา ดังนั้นนะคะ อย่าไปหวังนะคะ ว่าชีวิตของเรานะคะจะราบรื่นบนเส้นทางชีวิตนะคะ มันไม่มีนะคะ มันก็ลุ่มๆดอนๆนะคะ มีสุขมีทุกข์ปะปนกันไปนะคะ ทุกคนค่ะ มองทะเลในวันนี้นะคะ มันก็อาจจะมีสุขก็ได้ มองทะเลในวันหน้าเราก็อาจจะมีทุกข์ก็ได้นะคะ มันก็มีสุขมีทุกข์ปนเปกันไปอย่างที่ผมบอกนะคะ รู้ไหมคะว่าทะเลนะคะ เป็นแหล่งน้ำเค็มที่ขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ ที่ล้อมรอบไปด้วยผืนดินทั้งหมด หรือไม่ก็แค่บางส่วนนะคะ เมื่อเรามองออกไปนอกทะเลนะคะ เราอาจจะมองแบบไร้จุดหมายก็ได้นะคะ ทุกคนทุกชีวิตนะคะ ล้วนดิ้นรนหาจุดหมายอย่างเดียวนะคะ จริงๆแล้วเราไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนะคะ ทุกคนคะ เราแค่หาใจของเราให้เจอ แค่นี้นะคะ เราก็เป็นสุขแล้วนะคะ เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้นะคะ แค่ปัญหานิดเดียวนะคะ ความผิดหวังความเสียใจนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆนะคะ ชีวิตของคนเรานะคะ มีอะไรที่เราจะต้องทำเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ แผ่นฟ้าก็กว้างใหญ่ไปหมดนะคะ แสงตะวันที่สาดส่องมานะคะ เสียงคลื่นนะคะ เสียงนก เสียงธรรมชาติต่างๆนะคะ มันสามารถบำบัดเราได้นะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าการมองทะเลของเราในแต่ละครั้งด้วยอารมณ์ที่แตกต่างกัน ด้วยความรู้สึกที่แตกต่างกันนะคะบางคนนะคะมาทะเลเพราะความผิดหวังนะคะ บางคนมาทะเลเพื่อสังสรรค์กับเพื่อนๆสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้นะคะ บางคนมาทะเลพร้อมกับความสุข ความอบอุ่น มีคนรัก มีครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ เห็นไหมคะ ชีวิตของคนเรามันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะคะ ชีวิตของคนเรานะคะ มันไม่ได้ต่างอะไรกับทะเลเลยนะคะ บางวันนะคะ มีคลื่นลมแรงนะคะ เพราะความโกรธ ความผิดหวัง ความเสียใจนะคะ บางวันคลื่นลมสงบนะคะ ความสุข ความสงบ ความสดชื่น ความสดใสก็กลับมานะคะ อยากจะให้ทุกคนคิดนะคะ วันนี้มีข้อคิดเล็กๆน้อยๆสร้างกำลังใจให้ทุกคนนำมาฝากจากทะเลเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เมื่อเราทำผิดนะคะ จะผิดมากผิดน้อยนะคะ มันไม่สำคัญเท่ากับที่เราสำนึกผิดได้นะคะ เมื่อเราสำนึกผิดได้แล้วนะคะ จงอย่ากลัวที่จะพูดคำว่าขอโทษนะคะ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ อาจจะกำลังรอใช้สิทธิ์คำว่าให้อภัยเราอยู่ก็ได้นะคะ ชีวิตของคนเรามันสั้นมากนะคะ ทุกคนค่ะ จงทำในสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ใช่ แล้วก็สิ่งที่ดีนะคะ อย่าลืมที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองพูดรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำด้วยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าอดีตกับปัจจุบันห่างกันแค่วินาทีเดียวเท่านั้นนะคะ ทุกคนคะ ฝากให้ทุกคนคิดกับข้อคิดเล็กๆน้อยๆที่ได้จากทะเลวันนี้นะคะ คิดดีทำดี พูดดี ชีวิตมีสุขค่ะ Request Room ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
The afterglow of this daily war. I need so much more than just holy water. The wind is roaring my heavy song. It's been way too long since I almost caught her. Baby, let me lay here a while until the day moves over, over.